อาจารย์วินัยนะครับ ขอถือโอกาสคุยกับผม แล้วก็คุณผู้ชมต่อจากคราวที่แล้วเรื่องการประยุกต์ใช้ทฤษฎีเกมในชีวิตประจำวันกันนะครับ
แต่คราวนี้ก็อาจจะถอยออกมาจากเรื่องการเมืองเรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็มาดูการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอะไรอย่างนี้มากกว่า
ครับ เราจะทวนกันหน่อยเนาะ
ครับครับ
ไปกันทีละตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูตัวอย่างกัน แล้วก็มาดูคำแนะนำอาจารย์วินัยครับว่า เราจะประยุกต์ใช้ยังไงนะครับ P ครับ P ก็คือ players ใช่ไหมครับ
Players
ผู้เล่นก็คือผู้ที่มีส่วน
มีส่วนได้ส่วนเสีย
ในเรื่องนั้นๆ
มี action มี strategy ที่สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ของเกมได้
อืม
เวลาสอนกับ <coughs> นักเรียน MBA นี่ก็จะบอกว่า players ก็ต้องมองให้กว้างนะใช่ไหมไม่ใช่ว่าเป็นแค่คู่แข่งทางการค้า
อืม
บางทีคิดพูดนึกถึง
อืม
player ก็นึกถึงแต่คู่แข่งอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่ว่าความจริง players มันต้องกว้างกว่านั้น ต้องมองถึงลูกค้าด้วย ลูกค้าก็เป็น player ด้วยที่เราต้องมีปฏิสัมพันธ์ด้วยใช่ไหมลูกค้าเขาก็มีความต้องการของเขาแล้วก็เขาก็สามารถที่จะทำให้เราชนะหรือแพ้ได้เหมือนกันใช่ไหม
อืม อืมอืม ครับ อืม
ลูกค้าไม่พอก็ต้องคิดถึง supplier ด้วยใช่ไหมเราก็จำเป็นต้องพึ่งพา
อืม
supplier ด้วยเพราะฉะนั้นก็เขาก็เป็น
ครับอือฮึ
player ในเกมนี้เหมือนกันที่น่าสนใจมากอันนึงก็คือ ไม่ใช่มองแต่คู่แข่งต้องมองคู่เสริมด้วย
คู่เสริมเหรอครับ
คู่เสริมเรียกว่า
อืม
complementers
อืม
มองง่ายๆก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราทำฮาร์ดแวร์เนี่ยใช่ไหมฮาร์ดแวร์เราถ้าไม่มีซอฟต์แวร์ดีๆ มาใช้ร่วมกันเนี่ยฮาร์ดแวร์เราก็ขายไม่ออก
อืม อืม
อย่างเช่นว่าเครื่องเล่นเกมอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีเกมดีๆมาเล่นบนแพลตฟอร์มของเราด้วย
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถดึงดูดให้คนมาพัฒนาเกมเพื่อใช้สำหรับแพลตฟอร์มของเราเนี่ยมันก็ทำให้แพลตฟอร์มของเราเนี่ยประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น
อื
เพราะฉะนั้นพวกคู่เสริมที่จะมาทำให้สินค้าหรือบริการของเราเนี่ยมันมีคุณค่ามีประโยชน์มากขึ้นเนี่ยนี่ก็ต้องคิดเหมือนกันว่าทำยังไงถึงจะสามารถดึงดูดคู่เสริมพวกนี้เข้ามาเพื่อสร้างความแข็งแกร่ง
ม อื มอืม อ่ะอันต่อมาก็คือ A ครับ added values ครับ
Added value ก็คือผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยเวลาเขามาร่วมเกมเนี่ยเขาทำให้ขนาดของเค้กมันใหญ่ขึ้น
อืม อืม
แค่ไหนอำนาจต่อรองของผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเขาเอา added value มามากน้อยแค่ไหนใช่ไหมอันนี้ก็ในธุรกิจก็เหมือนกัน
อืม
ถ้าสมมติว่าเรามีซัพพลายเออร์รายสำคัญรายเดียวที่แบบเราจำเป็นต้อง ใช้วัตถุดิบจากคนนี้ แล้วก็หาซื้อจากที่อื่นไม่ได้ซัพพลายเออร์คนนั้นก็เรียกว่ามี added value สูง
อืมอืม
เขาก็สามารถที่จะเพิ่มราคาเรียกร้องผลประโยชน์อะไรได้มาก แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีซัพพลายเออร์รายใหม่ๆเข้ามา แล้วก็เราสามารถเลือกซื้อจากคนไหนก็ได้อะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม
added value ของซัพพลายเออร์คนใดคนหนึ่งเนี่ยก็น้อย เพราะว่าไม่ซื้อจากคุณก็ไปซื้อจากคนอื่นได้
อืม อืมอืม
อันนี้ก็ทำให้อำนาจต่อรองของพวกซัพพลายเออร์ผู้ขายวัตถุดิบอะไรที่เราต้องการเนี่ยมันโดนลดน้อยลง
แล้วก็ต่อกันอีกอันหนึ่งครับ R ครับ rules
กฎก็มีทั้งกฎที่เป็นทางการพวกกฎหมายอะไรทั้งหลาย
อืม
ที่ทุกคนต้องปฏิบัติตามใช่ไหมถ้ากฎเปลี่ยนเกมก็เปลี่ยน
อืม
แล้วบางทีเราก็สามารถสร้างกฎของเราเองขึ้นมาได้เหมือนกันอย่างเช่นเราขึ้นป้ายหน้าร้านเราขายของนะขึ้นป้ายหน้าร้านบอกว่าถ้ามีคนอื่นขายได้ถูกกว่าเราเนี่ยเราจะคืนเงินให้ลูกค้า
อืม
คือสร้างขึ้นมาเองนะไม่มีใครบังคับแต่มาแปะไว้หน้าร้านเลยเป็นการเรียกว่าสร้างกฎขึ้นมาว่ากฎเนี่ยมันจะทำให้เกมเปลี่ยนยังไง
อืม
พอเราสร้างกฎนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยพวกคู่แข่งเราก็อาจจะแม่งไปแข่งตัดราคากับเจ้านี้แม่งไม่คุ้มหรอกว่าไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยซึ่งมองระยะยาวมันก็อาจจะเป็นแทนที่จะทำให้การแข่งขันมันสูงขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นการลด
อืมอืมอืม อืม
incentive ในการแข่งขัน
อื
แทนก็ได้
มคราวนี้มาต่อที่ T ครับ Tactics ครับ
แท็กติกนี่คือการ เกี่ยวกับเรื่อง perception การรับรู้มุมมอง
อาโอเคการรับรู้ครับผม
บางทีในเกมเนี่ยมันมีบางประเด็นที่คลุมเครือ
อืม
ว่าผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยมีลักษณะนิสัยยังไงหรือว่าเขาต้องการอะไรคือมันมีความไม่แน่นอนอะไรเงี้ยบางทีเราก็ต้องตัดสินใจจะเล่นเกมนี้ยังไงก็ขึ้นอยู่กับ
อืม
perception ของเราแต่ว่าถ้าเราสามารถที่จะเปลี่ยน perception ได้ทำให้คนอื่นมองเราในอีกมุมมองหนึ่งก็อาจจะทำให้เขาเล่นเกมนี้กับเราอย่างเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมอย่างเช่นหนังเรื่องโปรดเรื่องหนึ่งเรื่อง
อืม
Shawshank Redemption ใช่ไหม
ครับ อาครับผม
ก็พระเอกเนี่ยโดนใส่ร้ายแล้วก็ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำในคุกใช่ไหมติดคุกยาวเพราะว่าบอกว่าไปฆ่าภรรยาคือพอเข้าไปตอนแรกเนี่ยก็นักโทษในคุกก็มองว่าไอ้หมอนี่เนี่ยอ่อนแอเพราะฉะนั้นนี่เตรียมตัว
อืม ติดคุกเลยครับเออ
ซัดเต็มที่ใช่ไหมก็คือ perception ก็คือมองว่าหมอนี่อ่อนแอแล้วก็เป็นพวกนักธุรกิจอะไรเนี่ย
อา อาๆๆๆ
soft เพราะฉะนั้นเข้ามาต้องจัดการ
อืม แหยแน่ๆ
เพราะฉะนั้นตอนเข้าไปช่วงแรกๆเนี่ยก็สามารถเปลี่ยน perception ได้พอนักโทษคนอื่นก็เห็นว่าหมอนี่นี่ไม่ใช่ใครที่จะมารังแกได้ง่ายๆเนี่ยทุกคนก็ไม่เข้าไปรังแกบางทีแบบคนที่เข้าไปอยู่คุกยาวๆเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยสักหน้าเลยเพราะฉะนั้นถ้าสักหน้าเรียบร้อยเนี่ยเป็นการส่งสัญญาณว่าเฮ้ยชีวิตนี้คงอยู่ในคุกนะผมไม่ได้ออกไปไหนแล้วไม่ได้มีความคิดว่าจะออกไปใช้ชีวิตภายนอกแล้วเพราะฉะนั้นอยู่ในคุกเนี่ยแล้วก็เอาจริง
อืม อืม คราวนี้มาถึงตัวสุดท้ายครับ S ครับ Scope ครับ
ก็คือว่าเกมนี้จะกว้างจะแคบแค่ไหน
อืม
บางทีเราเล่นเกมเนี่ยเรานึกว่ามันเป็นแค่เกมที่อยู่ต่อหน้าแต่ความจริงมันอาจจะเชื่อมโยงกับเกมอื่น
อืม
ซึ่งถ้าสามารถเชื่อมโยงเกมที่เล่นอยู่ปัจจุบันกับเกมอื่นใช่ไหมอาจจะเป็นเกมที่เล่นกัน ในอีกบริบทหนึ่งหรือว่าเกมที่เล่นกันในอีกเวลาหนึ่งอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้จุดสมดุลการแบ่งเค้กมันเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างที่เราคุยกันคราวที่แล้วใช่ไหมเกมจัดตั้งรัฐบาลอะไรเงี้ย
อืม อืม ครับอืม
จะจัดตั้งรัฐบาลกับใครเราก็นึกว่ามันเป็นเรื่องเกมการเมืองแต่ว่าพอไปเชื่อมกับเกมที่ว่าคุณทักษิณจะได้กลับบ้านหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่แบบ
อืม
ผ่านมานานแล้วเรื่องคดีเรื่องอะไรต่ออะไรใช่ไหมพอไปเชื่อมเนี่ย
อืม
มันก็เลยทำให้การจับขั้วการตกลงแบ่งผลประโยชน์กันมันก็ออกมาในอีกลักษณะหนึ่ง
อืม